Have a Buddha. What's name Agoda? มหาเจดีย์บูรพาจารย์อาตุโลคุณสัมปันโนโอภา
มา
อนุสรณ์ วัดป่าโยธาโกสินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ
นายท่าน
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูแค่หำช้างไหนใครอยากเห็นหำช้างคะ ไปไปเดี๋ยวเราไปดูหำช้างกัน เอ้ยหำช้างเป็นยังไงวะ มันใหญ่ไหม
มัดผมที่หนูได้ไหมร้อน
หำช้างที่ไหนมันมีหน้าตาเธอ
ครูไม่ว่าง
ลืมเอาหมวกมาจากในกระเป๋าอ่ะ
โอ้ยตายแล้วทำแบบนี้ตายแล้วผู้หญิงช้างตัวเมียตายแน่ๆเลย
ตัวขาวแต่หนูตัวดำ
อะ เออ
ตากแดดมาตัวดำเลย
ไป เดี๋ยวเราไปดูช้างนะคะ
แม่
จุดเด่นของเราก็คือช้าง
ช้างไปดูของช้าง ครูทำไมบัวชอบเรียกว่าครูแม่อะ
หืม
เราเดินเป็นแถวได้ไหมลูกเราขอเดินเป็นแถวได้ไหมอ่ะมาตาม
ไม่รู้นะ
มาตามพี่ทำเดินเป็นแถวแถวเดียวนะคะขอแถวเดียวขอแถวเดียว
บัวเอาเอาเก็บใส่กระเป๋าให้หน่อย
ขอแถวเดียวแทรกแทรกเข้าไปเป็น
โอ้ย
เร็วๆเอาร่มมาไหมกูหน่อย
แถวเดียวนะคะ ห้ามเป็นสองแถวห้ามเป็นสองแถวแถวเดียว
ไหนลม เนี่ย
อืมร่มร่ม
หนูขอแล้วหนูขอเล่นนะ
ลูก
สีดำดำอันนั้นแม่นั่นของครูจีเด้อ
อันนี้ก็คือช้างกับพญานาคนะคะ ช้างกับ
จี้เหรอ
เออเก็บไว้
พญานาค ความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
ครูขอ
เอากางร่มออกมานี่
ช้างถือว่า
ขออะไรล่ะรีบเดินไป
ฮะ
ของพระพุทธเจ้า
อันนี้เก็บไว้ในกระเป๋า
พระพุทธเจ้านี่เคยเกิดเป็น
ขอด้วยครู